รีวิวนะครับผม แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับติดเทอร์โบโข่งซิ่งสเต็ปสองนะครับการติดตั้งก็รีวิวไปหลายคลิปแล้วนะครับผมติดตั้งไม่ยากนะครับผมตรงรุ่นตรงจุดติดตรงไหนก็ตัดตรงนั้นทิ้งนะครับผมนี่ครับประมาณนี้นะครับก็มีอุปกรณ์เสริมที่ลูกค้าสั่งเพิ่มเติมนะครับก็จะมีเสาค้ำนะครับผมนี่ครับเสาค้ำก็เจาะตรงนี้นิดหนึ่งนะครับผมตอนแรกว่าจะใส่รูนี้นะครับพอดีทรงมันไม่สวยก็เลยไม่ต้องตัดพรมนะครับผมย้ายมาเจาะรูตรงนี้หนึ่งรูนะครับผมก็ร้อยน็อตเบอร์สิบสองลงนะครับผมเสาค้ำนี่เป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับงานดัดชิ้นเดียวนะครับผม ดัดชิ้นเดียวแข็งแรงแน่นอนนะครับผมก็ช่วยให้ให้ยืดอายุของหลังคานะครับผมคือหลังคาไม่แตกไม่ร้าวนะครับผมแล้วก็เสริมด้วยท่อปลายสีนะครับผมนี่ครับงานเสาค้ำประมาณนี้เลยนะครับผมราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับรวมเก็บเงินปลายทางอุปกรณ์ให้สามชิ้นนะครับผมแล้วก็พิเศษนะครับตรงขาวัดบูทนะครับขาวัดบูทเราเชื่อมแบบนี้นะครับแข็งแรงแน่นอนทนทานอ่าแล้วก็ขาหนาพิเศษนะครับสองมิลนะครับผมพร้อมวัดบูทนะครับผมชุดหนึ่งก็อยู่ประมาณชุดละแปดร้อยบาทนะครับครับอุปกรณ์คันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็มีชุดเทอร์โบสเต็ปสองนะครับผมอ่าท่อปลายสีแล้วก็ค้ำหลังคาหนึ่งชุดนะครับวัดบูทนะครับผมอ่าวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องอ่าบูทน้อยบูทเยอะหน่อยนะครับผมเพราะว่าบางคนก็ไม่เข้าใจนะบางคนว่ารถแรงต้องบูทเยอะในรอบต่ำๆหรือเปล่าจริงๆคูโบต้าเขาไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้รถรอบต่ำนะครับใครอยากขับรถรอบต่ำก็ซื้อจอห์นเดียนะครับจอห์นเดียนิวฮอลแลนด์นะครับผมรถรอบต่ำรถ torque นะครับผมคูโบต้าเป็นรถรอบอยู่แล้วครับผมก็สเปคเครื่องเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับผมห้าสิบแรงม้าที่ สองพันหกร้อย รอบนะครับผมก็คือถ้าเราใช้ไม่ถึง สองพันหกร้อย รอบห้าสิบแรงม้าก็จะไม่ถึงนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาชมนะว่าผมว่าจะอธิบายหลายคลิปแล้วแหละผมยังไม่มีเวลานะครับก็ถือโอกาสเลยนะครับผมสำหรับโข่งซิ่งสเต็ปสองบางคนซื้อไปบางคนเคยเล่นโบ วี จี เอส แล้วโอ้โหบูทบูทต้องติดรอบ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ผมว่ามันจะแรงแต่ในส่วนตัวผมนะผมคิดว่าถ้าติดเร็วนะครับผมติดเร็วแต่ไอเสียคายไม่ทันนะครับผมแล้วมันจะแรงได้ไงครับผมทุกอย่างมันต้องสมดุลกันนะครับผมถ้าใครอยากรู้นะครับลูกค้าต้องไปซื้อเทอร์โบของอ่า ดี ซี เจ็ดสิบ หรือว่า เอ็ม หกสิบ หกสอง มาดูนะครับว่าเดิมๆนะครับที่เขาให้มานะครับบูทไม่ถึงห้าปอนด์นะครับผมบูทไม่ถึงห้าปอนด์แล้วก็ติดที่รอบเท่าไหร่นะครับผมอ่าไม่จำเป็นต้องติดเร็วนะครับผมแต่ก็แรงได้นะครับผมนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมตัวนี้เป็นตัวอย่างที่แบบว่าลูกค้าซื้อไปทั่วไปนะครับผมลูกค้ามักมีปัญหาว่าโอ้ยช่างบูททำไมมันติดช้าจังนะครับเร่งเครื่องเปล่านะครับผมคือการติดบูทช้านะครับผมไม่ได้บอกว่ารถคุณจะไม่แรงนะครับผมมันมีหลักการอะไรหลายๆอย่างนะครับผมครับเห็นไหม นะครับก็คือสเต็ปสองที่ผมทำขายทั่วไปนะครับรอบ สองพัน ขึ้นอยู่เลยนะครับ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย นะครับ boost เริ่มติดนะลูกค้าลองสังเกตดิ อ่าบางคน วี จี เอส นี่ครับ รอบ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันห้าร้อย นี้ต้องติด boost นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า boost ขนาดนี้แล้วก็รอบ สองพันห้าร้อย แล้วก็ boost เพิ่งขึ้นหนึ่งปอนด์เนี่ยมันจะแรงแค่ไหนนะครับผม จุดลึกๆวันไว้ว่างๆเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชมนะครับ อ่ะวันนี้พูดเรื่อง boost เทอร์โบหน่อยนะครับผม ก็รีวิวการใช้งานก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดถึง เรื่อง boost เทอร์โบนะครับ boost เทอร์โบก็ตามที่ผมบอกไปนะครับผม ก็ไม่มีเวลาสักทีนะครับผม จะอธิบายให้ลูกค้าฟังนะครับผมก็ถือโอกาสเอาคลิปนี้เลยนะครับผม มาชมนะครับว่า boost น้อยนะครับ แต่ทำไมมันแรงเหมือน boost เยอะนะครับผม โดยหลักการรถไถนะครับผมโดยหลักการรถไถคูโบต้านะครับผมมันเป็นรถรอบอยู่แล้วถ้าเราจะไปเล่น boost boost รอบต่ำพอเราเล่น boost รอบต่ำปุ๊บ ในเมื่อ อัด boost เข้าไปในเครื่องเยอะแต่เครื่องไม่สามารถคายไอเสียออกได้มันไม่แรงนะครับ ก็เป็นพวกโบวีเจที่ลูกค้าบางคนที่เคยใส่แล้วไม่ใส่กระป๋อง ไม่ใส่กระป๋องควบคุม boost นะครับผม ผมมองว่าโดยทั่วไปแล้วถ้า อัด อัด boost เข้าเร็วแต่มันไม่สามารถคายไอเสียออกมาได้รถมันไม่ได้แรงนะครับ อันนี้ boost น้อยๆนะครับผม boost น้อยๆนะครับผม ก็วิ่งได้นะไม่เห็นว่าเป็นอะไรเลย นะครับผมบางคนไม่เข้าใจนะครับผมว่า boost เยอะ มันจะแรงหรือเปล่า boost น้อยมันจะไม่แรงนะครับ จริงๆเรื่องแบบนี้มันต้องสัมผัสนะครับผมลองต้องสัมผัสจริงๆ นะครับก็ไถได้ปกติครับเสียงหอนก็หอนยาวๆตามสไตล์ โบโขงซิ่งอยู่แล้วนะครับผม ก็สเต็ปนี้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับยังไม่รวมติดตั้ง ลูกค้าซื้อไปติดตั้งเองได้เลย บูทน้อยๆนะครับงั้นกระบะซิ่งนะครับผมที่ เดิมเดิม เดิมๆที่เขาเป็นโบ วี จี เอส อยู่แล้วแต่ทำไมเขาเปลี่ยน วี จี เอส ออก ทั้งๆที่ วี จี เอส ก็ติดบูทไวนะครับผม ก็เพราะว่ามันติดไวแล้วรอบท้ายมันไม่เดินนะครับผม รถไถก็หลักการเดียวกันนะครับผมถึงแม้ติดไวแต่มันอั้นรอบท้ายมันก็ไม่แรงนะครับผม เพราะว่ารถไถมันไม่ไม่มีใครขับอยู่แล้วครับว่าใช้รอบพันห้า พันหกนะครับผมก็เป็นบางคนนะครับบางคนที่ใช้รอบประมาณนั้นว่ารถไถ แอล ห้าสิบ ไถนาทั่วไปก็ เดินรอบที่ พันแปดร้อย อยู่แล้วหรือถึง สองพัน อยู่แล้ว นี่ก็เกียร์สามนะครับผมสามไฮ ครับผม เกียร์สาม high ก็ไถชิวๆนะครับผม boost ไม่เห็นว่าต้องเยอะติด boost ไวเลย ไม่เกี่ยวหรอกครับผมในเมื่อติดไวแล้วถ้ามันคายไอเสียออกไม่ทันติดไวมันก็ไร้ประโยชน์นะครับอันนี้สำหรับประสบการณ์ที่ผมทำมานะครับ คนอื่นจะว่ายังไงก็แล้วแต่เนาะอันนี้คือร้านผมผมเข้าใจอย่างนี้นะครับเข้าใจว่าเอ้ยมันติดไวแล้วแต่มันคายไอเสียออกไม่ทันมันไม่ได้แรงนะครับ อุ้มดินตอซังนะครับมันจะอุ้มยาก นะครับถ้าไม่มีตอซังปุ๊บรถก็ไปแบบนิ่มๆนะครับผม เทอร์โบเรามีหลาย step นะครับผม ก็ไม่ได้แนะนำว่าลูกค้าต้องใส่ของแพงนะครับผม ใส่ของแพงไม่ได้แรงทุกคันนะครับ มันก็แล้วแต่คนชอบเสียงนะครับผม เรื่องสเปคโบผมก็บอกไปหลายคลิปแล้วแหละ นะครับผมก็ให้ลูกค้าดูดูหน่อยนะครับผม เรื่องสเปค เรื่องการติดตั้งบอกทุกอย่างแล้ว วันนี้มาพูดแค่เรื่องบูทน้อยบูทเยอะนะครับผม ก็สรุปสั้นๆนะครับผม บูทเยอะ แรงได้แต่ต้องทำให้เป็นมันถึงจะแรง แต่ถ้าบูทเยอะ เอ่อมันอัดเยอะก็เหมือนคนเรากินข้าวเยอะแต่ถ่ายน้อย มันก็ไม่สมดุลกันนะครับผม หลักการมันก็มีประมาณนี้แหละ ก็ศรัทธาที่ไหนก็ทำที่นั่นนะฮะ ครับผมการรีวิวการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับผม บูทน้อยๆนะครับประหยัดน้ำมันแน่นอน โคตร โอเคนะครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับผมมีหลายสเปคนะครับผมมีรีวิวให้ดูนะครับลูกค้าดูแล้วก็ติดต่อช่างบิ๊กมาได้โดยตรงเลยนะครับผม โอเคครับส่งงานนะครับที่เบญจลักษ์ศรีสะเกษนะครับ